สวัสดีค่ะ พี่จิ๊บนะคะ เจอกันทุกๆวันเสาร์นะคะน้องๆ ช่วงเนี้ยจะบอกว่ามีหลายๆคนมาถามมากเลยเฮ้ยพี่คะช่วงนี้แบบยังเปิดรับอะไรอยู่บ้างงานเต็มแล้วหรือยังนะคะ จะบอกว่า IEE นะเปิดรับสมัครน้องๆทั้งปีนะคะทั้งปีเลยเพราะว่าเรามีตำแหน่งงานให้น้องมากมาย และอีกหนึ่งตำแหน่งที่ได้รับ feedback มาเยอะมากแล้วน้องๆก็สนใจอยากจะไปก็คือตำแหน่ง F&B นะน้องๆบอกว่าหนูอยากจะไป Internship มากเลยค่ะพี่เห็นมีเปิดรับ F&B อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่า F&B คืออะไรนะคะตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครตำแหน่ง F&B ที่โรงแรม The Ritz-Carlton Naples Florida นะคะถ้าน้องๆยังไม่รู้ว่า F&B คืออะไรวันนี้พี่จิ๊บจะมาเล่าให้ฟังนะคะ F&B เนี่ยง่ายๆเลยย่อมาจาก Food and Beverage Service นะคะก็เป็นแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่มนะซึ่งก็เป็นส่วนงานที่น้องๆจะได้พบเจอแล้วก็ใกล้ชิดกับลูกค้ามากๆนะคะเรียกว่าโดยตรงเลยแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องในส่วนของการบริการอาหารและเครื่องดื่มนั่นเองนะคะวันนี้มีทำอะไรบ้างแล้วคุณสมบัติของคนที่จะทำตำแหน่งนี้คืออะไรเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังตั้งใจฟังเลยนะคะในส่วนของการทำ F&B หรือว่า Food and Beverage เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการตกแต่งอาหารนะคะ คือเหมือนกับว่าเราตรวจสอบความเรียบร้อยดีกว่านะคะ ดูสถานที่ที่เราจะเสิร์ฟอาหารกับลูกค้านะคะให้มีความแบบว่าเขาเรียกว่า proper นะคะพร้อมดูดีสะดวกสบายกับลูกค้า เรื่องของทั้งโต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์เครื่องใช้บนโต๊ะของเราว่ามันโอเคไหมนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของการจองโต๊ะนะ ลูกค้าโทรศัพท์เข้ามา เรารับโทรศัพท์ รับจองโต๊ะนู่นนี่นั่น พอลูกค้าเข้ามาเราก็ต้องต้อนรับลูกค้ารับออเดอร์นะคะ ดูว่ามีเมนูอะไรที่ลูกค้าเราสนใจหรือเปล่า หรือเราอยากจะแนะนำอยากจะขายเมนูอะไรในช่วงนี้เราก็แนะนำลูกค้านะคะ พอเมนูได้แล้วเราก็นำเมนูนั้นไปเสิร์ฟลูกค้า เมื่อลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เคลียร์โต๊ะให้เรียบร้อย จัดการส่งลูกค้ากลับนะคะ ก็เขาลูกค้ามาเราต้อนรับลูกค้ากำลังจะกลับ เราก็ส่งเขาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ดูแลในส่วนของความสะอาดใน area ที่ลูกค้าใช้บริการ อันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆที่เราจะทำ ทีนี้ในกรณีที่ห้องอาหารที่ทำงานมีขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของ F&B เนี่ยก็เลยมีการแยกหน้าที่ออกไปในหลาย ๆ หน้าที่นะคะ มีอะไรบ้าง หน้าที่แรกผู้จัดการห้องอาหารก็จะทำหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบห้องอาหารในทุก ๆ เรื่องเลย เรียกว่าดูงานในภาพรวมนะคะ ก็มีเรื่องของการกำหนดมาตรฐานการบริการด้วยว่าโอเคโอเค เราจะให้บริการลูกค้ายังไง วางแผนจัดตารางเวลายังไงบ้างลูกค้ามาเป็นกรุ๊ปใหญ่มาที่หลักหลายร้อยคนหลายพันคน เราจะต้อง manage เวลายังไงนะคะ ฝึกสอนพนักงานนะพนักงานที่จะต้องทำหน้าที่ในส่วนต่างๆของอาหารนะคะ เราก็จะเป็นคน train ให้เขานะคะ ทั้งเรื่องของการจองโต๊ะพาลูกค้าไปนั่งที่โต๊ะต้อนรับลูกค้าทำยังไง และสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ เมื่อถูก complain เนี่ยผู้จัดการก็จะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบแล้วก็ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะคะตำแหน่งต่อไปก็คือหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟเราเรียกว่าเป็นตำแหน่งรองผู้จัดการของร้านอาหารนั้นๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นห้องอาหารขนาดเล็กเนี่ยก็อาจจะดูแลห้องอาหารในภาพรวมทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นห้องอาหารที่มีขนาดใหญ่ก็จะมีหัวหน้าหลายคนนะคะ โดยคนนึงเนี่ยอาจจะดูแลในโซนที่เป็นแบบประมาณ 3-4 station เลยก็ได้ หรือว่าจะมีหัวหน้าเขตที่ดูแลรับผิดชอบห้องอาหารของโต๊ะอาหารของเขตตัวเองนะคะ ประมาณนี้ที่เราจะต้องดูแลนะ หรือว่าจะเรียกว่า head waiter ก็ได้ ก็คือมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของพนักงานเสิร์ฟในเขตของตัวเองนั่นเอง อย่างเช่น พนักงานจะต้องพาลูกค้าไปที่โต๊ะ รับคำสั่งจากลูกค้าเราก็ดูเป็นเขตของเราไปนะคะ ตำแหน่งถัดไปก็คือพนักงานเสิร์ฟอาวุโสนะก็จะดูแลลูกค้าในหลาย ๆ โต๊ะในหลาย ๆ station หรือว่าในเขตของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งส่วนมากแล้วก็จะดูแลลูกค้าอยู่ที่ราวๆประมาณ 20 คนนะคะ ก็จะคอยดูแลเวลาที่ลูกค้าสั่งอาหาร ดูแลอุปกรณ์การทานบนโต๊ะนะคะ การใช้มีดช้อนส้อมถ้วยแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้เหมาะกับลูกค้านั่นเอง แล้วก็เคลียร์โต๊ะเวลาที่ลูกค้ารับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตำแหน่งต่อไปก็คือผู้ช่วยพนักงานเสิร์ฟนะ นี่ก็จะมีหน้าที่ในการดูแลช่วยบริการนะคะ ในเรื่องของการจัดโต๊ะการเคลียร์โต๊ะ โดยทั่วไปเนี่ยผู้ช่วยพนักงานเสิร์ฟจะทำหน้าที่ในการยกอาหารนะคะ เวลาที่ห้องครัวทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ยกมาให้นะคะนำอุปกรณ์ต่างๆนะที่ลูกค้าใช้เสร็จเรียบร้อยทานอาหารจานนี้เรียบร้อยแล้วเราเคลียร์จานกลับเข้าไปในครัวให้แผนกสจ๊วตเขาทำความสะอาดต่อไปนะคะตำแหน่งถัดมาก็คือตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะพนักงานในตำแหน่งนี้อาจจะเรียกเขาว่า sommelier ก็ได้ เขาจะมีหน้าที่รับคำสั่งหรือออเดอร์ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทั้งหมดโดยเฉพาะนะคะ พวกชากาแฟอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งต่อไปก็คือพนักงานแคชเชียร์ค่ะ หรือว่าพนักงานเก็บเงินนะ ก็จะมีหน้าที่ในการออกใบเสร็จเก็บเงินนะคะ แล้วก็เวลาที่ได้ใบเสร็จมาแล้วก็อาจจะช่วยลูกค้านะในการเช็คดูด้วยว่าโอเค รายการที่สั่งมานั้นถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะตำแหน่งต่อไปก็คือพนักงานประจำบาร์จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แบบที่เรารู้จักกันสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือบาร์เทนเดอร์นั่นเองนะ ซึ่งตำแหน่งนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผสมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะ โดยที่ตำแหน่งนี้จะต้องมีการเรียนรู้ แล้วก็ในบางสถานที่ทำงานเนี่ยจะต้องมี license ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ว่าวิธีการเรียนรู้โดยพื้นฐานง่ายที่สุดก็คือการอาศัยจากการฝึกประสบการณ์ อย่างเช่น ต้องเรียนรู้วิธีการรินเบียร์ยังไงไม่ให้มีฟองนะคะ ค่อยๆรินเหล้าไวน์ยังไงที่แบบไม่ให้มีตะกอนลงมาด้วย หรือว่าวิธีผสมเครื่องดื่มประเภทค็อกเทลจะต้องผสมยังไงนะคะบาร์เทนเดอร์นี่ก็จะแบบว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญเลยนะคะ แล้วก็เป็นทักษะเฉพาะตัวนะ รวมถึงจะต้องจดจำราคาแล้วก็ปริมาณของเครื่องดื่มต่างๆ ที่จะผสมลงไปด้วย นอกจากนั้นอาจจะต้องมีทักษะพิเศษในส่วนอะไร ก็ต้องเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยนะคะ เพราะว่าจะต้องพบปะกับลูกค้าโดยตรง ลูกค้าจะสั่งเราโดยตรงเลย แล้วก็ลูกค้าก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าเกิดว่า บาร์เทนเดอร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดคุยนะ ก็จะทำให้สนุกกับงานไปด้วย ลูกค้าก็ enjoy นะคะในการทำหน้าที่ของบาร์เทนเดอร์และบาร์เทนเดอร์เองก็จะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วย เพราะว่าในบางทีเนาะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจจะแบบโอเคเริ่มมึนๆและอาจจะมีการพูดคำหยาบคาย หรือต้องรับมือให้ได้นะคะ หรือกรณีที่แบบลูกค้าเข้ามาในจำนวนมากๆ แล้วเราอยู่แค่คนเดียวเราจะต้องจัดการยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่บาร์เทนเดอร์จะต้องมีนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็คือแผนกจัดเลี้ยงหรือว่า catering นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ F&B แต่ว่าเป็นรูปแบบการบริการที่บริการสำหรับคนเยอะๆ ซึ่ง catering เนี่ยเขาก็จะมีการจัดนะคะสัดส่วนที่แตกต่างกันออกไปนะ แล้วก็ในบางกลุ่ม catering ก็จะดูแลลูกค้ากลุ่มย่อยๆด้วยนะคะ เพราะว่าในการจัดเลี้ยงเนี่ยจะต้องมีการเตรียมการเพื่อบริการลูกค้าครั้งหนึ่งที่เข้ามาใช้บริการคราวเดียวกันในจำนวนคนเยอะๆนะคะ ก็จะต้องเรียนรู้การทำงานเป็นทีมนะ เพราะว่าจำเป็นมากๆที่จะต้องมีความคล่องตัวนะคะ นี่ก็คือภาพรวมของ Food and Beverage Service นะคะ F&B นั่นเอง ทีนี้ F&B ที่แบบใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดแล้วก็ยอดนิยมมากที่สุด นั่นก็คือตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะพูดเรื่องของพนักงานเสิร์ฟนั่นเองนะคะ พนักงานเสิร์ฟเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราให้บริการลูกค้าโดยตรงในโซนของร้านอาหาร แล้วก็จัดเตรียมเครื่องดื่ม เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ลูกค้ามากๆ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำงานที่เรียกว่าอยู่หน้าบ้านเลย แล้วก็สัมผัสกับลูกค้าเลยนะคะ เราจะต้องทำยังไงให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีในการทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่เรามีบริการ ซึ่งหน้าที่หลักๆของพนักงานเสิร์ฟก็คือการต้อนรับลูกค้านะ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะ ก็ให้คำแนะนำนะเมนูอะไรที่ลูกค้าต้องการ เพราะฉะนั้นพนักงานเสิร์ฟจะต้องมี skill ความเข้าใจเกี่ยวกับเมนูอาหารและเครื่องดื่ม ให้คำแนะนำกับลูกค้าได้อย่างถูกต้อง เราจึงต้องศึกษาเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูหลักนะที่เราเสิร์ฟกันอยู่แล้ว หรือว่าเมนูพิเศษนะในร้านอาหารบางร้านเขาก็จะมีแบบว่าโอเค เมนูนี้ตามฤดูกาลหรือว่าช่วงนี้ อันนี้ฮิตหรือว่าทางครัวต้องการที่จะขายเมนูนี้ เราต้องทำความเข้าใจนะคะ ทั้งส่วนผสมเพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะแพ้นะแล้วก็เรื่องรสชาติเหมือนเวลาเราไปทานอาหารเราก็ชอบถามพนักงานเสิร์ฟอันนี้มันคืออะไรเหรอคะอันนี้ทำมาจากอะไรรสชาติมันประมาณไหน เราก็ต้องมี skill นี้นะคะ ต้องดูแลในเรื่องของระเบียบของโต๊ะนะคะ พนักงานเสิร์ฟเองเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่หน้างานแล้วก็มองเห็นเลยว่าเฮ้ย ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการแล้ว จานชามช้อนอะไรอย่างเงี้ยเตา นะดอกไม้ที่จัดอยู่ที่โต๊ะมันโอเคไหมนะคะ เราอาจจะต้องดูแลแล้วก็ดูแลเรื่องของความสะอาดการตรวจสอบนะคะ แล้วก็การจัดวางให้เรียบร้อยนะ หน้าที่ต่อไปก็คือการรับออเดอร์นะคะ พนักงานเสิร์ฟเนี่ยจะต้องรับออเดอร์อาหารแล้วก็เครื่องดื่มจากลูกค้าโดยการจดบันทึกออเดอร์ให้ถูกต้อง แล้วเวลาเสิร์ฟนะก็ต้องเสิร์ฟให้ถูกต้องด้วยนะคะ จดไปให้ครัวแล้วก็จริง แต่ถ้าตอนเอากลับมาไม่ถูกต้องก็ไม่โอเคนะคะ หลังจากนั้นพอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็นำเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่ม และนอกจากนี้เราเองยังควรที่จะต้องตรวจสอบความพึงพอใจของลูกค้าด้วย พนักงานเสิร์ฟเนี่ยควรที่จะติดตาม แล้วก็คอยตรวจสอบความพึงพอใจของลูกค้าในการใช้บริการ และ ดำเนินการแก้ไขหากมีปัญหา หรือมีการร้องเรียนหรือว่ามีข้อเสนอแนะ เพราะอะไร เพราะเราเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่เราได้เจอกับลูกค้าโดยตรง เราเป็นตำแหน่งคล้ายๆว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ของห้องอาหารเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆ เมื่อลูกค้าชำระเงินเรียบร้อย เราก็จะต้องไปประสานงานในเรื่องของการทำบิลนะคะ แล้วก็รับเงิน พนักงานเวลาได้บิลมานะคะ ก็อาจจะต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ ช่วยลูกค้าดูนะ ว่ารายการที่สั่งมาเนี่ยถูกต้องไหม เรารับเงินเขามาถูกต้องไหม แล้วเราทอนเงินเข้าไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ก็จำเป็นนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าถ้าเราอยากจะเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ qualification นะแบบดีมาก จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง คุณสมบัติข้อที่ 1 ที่จำเป็นนั่นก็คือเรื่องของทักษะการสื่อสารนั่นเอง พนักงานเสิร์ฟเองจะต้องมีทักษะการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจความต้องการของลูกค้า แล้วเวลาได้มาปุ๊บเราต้องไปสื่อสารต่อในครัวให้กับเชฟนะคะ เชฟจะได้ทำอาหารออกมาอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญ ทักษะที่ 2 ก็คือในเรื่องของการบริการนะ งานนี้เป็นงานบริการ และเป็นงานที่ใช้ทักษะ เพราะฉะนั้นการที่เราให้การบริการที่ดีกับลูกค้า รวมถึงเรามีความกระตือรือร้นที่ต้องการให้บริการ ในการทั้งแนะนำเมนูตอบคำถามลูกค้านะคะ ทั้งเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ลูกค้าถามอะไรมาเราตอบได้ เราเข้าใจ สิ่งนี้จะทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในการให้บริการนะคะแล้วก็มีประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ดี เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยนะคะ พี่จิ๊บยกตัวอย่างเนาะเวลาที่แบบ เราสั่งอาหารสมมุติว่าเราสั่งผัดซีอิ๊วสมมุตินะคะผัดซีอิ๊วไก่คนนี้สั่งผัดซีอิ๊วหมู ถ้าสมมุติว่าเอามาเสิร์ฟปุ๊บพนักงานไม่ได้บอกเราว่าของเราเป็นไก่ของเพื่อนเป็นหมูเอามาวางเลยปุ๊บเราจะรู้สึกยังไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนหมูหรือไก่มันหน้าตาคล้ายกันมากแต่ถ้าพนักงานบอกว่า ผัดซีอิ๊วหมูค่ะคุณผู้หญิงท่านนี้ใช่ไหมคะซีอิ๊วไก่ค่ะคุณผู้หญิงท่านนี้ใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันรู้สึกดีนะคะโดยเฉพาะถ้าพนักงานเสิร์ฟจำได้ว่าเราสั่งหมูเพื่อเราสั่งไก่โอ้โหความประทับใจนี่มันมากขึ้นแน่นอนอันนี้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กๆเท่านั้นเองนะคะเล็กๆเท่านั้นเองแต่ว่าสร้างความประทับใจได้อย่างมหาศาลนะอันนี้ก็คือจำเป็นนะคะหรือว่าเวลาที่ พนักงานเสิร์ฟบอกเราว่าแบบคุณลูกค้าคะอันนี้ไก่ทอดอันเนี้ยถ้าจิ้มน้ำจิ้มอันเนี้ยจะอร่อยมากวันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วมาใหม่คุณลูกค้าลองไหมคะโอ้โหรู้สึกยังไงคะรู้สึกดีมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือทักษะการบริการที่ บางทีเราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองบางทีเราถูกสอนมาแต่ถ้าเรามีจิตใจการบริการนี่คืออาชีพที่เหมาะกับเรามากๆนะคะข้อต่อไปเป็นในเรื่องของการจัดการแล้วก็ความอดทน เอ๊ะทักษะนี้มันจำเป็นต้องมีด้วยเหรอเนี่ยนะคะในบางสถานการณ์เนี่ยที่ลูกค้ามีความต้องการหรือว่าท่าทีที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย พนักงานเสิร์ฟถ้าเรามีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้นะคะทั้งในเรื่องของความอดทนและการสร้างความพึงพอใจให้กับกลุ่มลูกค้าเราจะเป็นพนักงานเสิร์ฟที่โดดเด่นนะคะและถ้าเราสามารถที่จะมีจังหวะที่เหมาะสมในการให้บริการได้ก็จะดีมากๆอย่างเช่นถ้าลูกค้าต้องการอะไรเรารีบตอบสนองเลยนะคะหรือว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าลูกค้าต้องการอะไรก่อนที่ลูกค้าจะเอ่ยปากเนี่ย โอ้โห มันจะดูแบบ professional มากๆหรือแม้กระทั่งถ้าเราเจอลูกค้ากลุ่มใหญ่เริ่มเข้ามาแล้วเรารีบเลยประสานงานกับแผนกครัวว่าโอเคลูกค้ากลุ่มใหญ่กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ก็แผนกครัวเองก็จะรู้ตัวเตรียมตัวล่วงหน้าได้ทุกอย่างก็จะ flow นะคะแล้วก็ง่ายแล้วก็พึงพอใจด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะข้อที่5คือความรอบคอบในการทำงานนะพนักงานเสิร์ฟจะต้องใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ความถูกต้องในการทำงานไม่ยิ่งหย่อนไปกว่างานอื่นๆหรืออาชีพใดๆเลยอย่างเช่นตรวจสอบอะไรที่เราทำได้อย่างเช่นตรวจสอบออเดอร์ตรวจสอบหน้าตาอาหารว่ามันตรงปกไหมวันนี้เชฟลืมใส่อันนี้มาหรือเปล่าเรียบร้อยไหมสวยงามไหมสะอาดถูกต้องมีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จำเป็นถึงแม้ว่าเราจะวางใจได้แล้วว่าในครัวทำมาถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าเราก็มีหน้าที่ที่ควรจะต้องตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอาหารเมนูนี้มีสิ่งเจือปนไหมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามีอะไรที่ลูกค้าแพ้ไหมตรงกับโต๊ะไหนที่เขาสั่งหรือว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านใดที่เขาสั่งนะคะอันนี้ก็จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้มากขึ้นแน่นอนหากเราใส่ใจเพิ่มขึ้นหรือว่าอุปกรณ์ ต่างๆที่จะต้องทานอย่างเช่นเมนูเส้นเอาส้อมมีแล้วหรือยังนะคะถ้าทานอาหารที่เป็นซุปที่ตักน้ำซุปมีแล้วหรือยังเครื่องปรุงมีไหมลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะมีเครื่องปรุงมาไหมนะคะหรือว่าสั่งปิ้งย่างมีที่คีบมาแล้วหรือยังนะเพราะฉะนั้น อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราพยายามพึงที่จะระลึกเอาไว้คิดล่วงหน้าว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะแล้วการที่เราจะเสิร์ฟเมนูนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้างทำการบ้านให้ตัวเองนะเหล่านี้ก็จะช่วยสร้างเสริมเรานะให้ดู professional นะคะเพราะเราจริงๆไม่ใช่แค่พนักงานเสิร์ฟแต่เราก็คือคนคนหนึ่งที่เป็นกลไกสำคัญในอุตสาหกรรมการบริการนะคะน้องๆพยายามอย่าให้ลูกค้าจะต้องเรียกหานู่นเรียกหานี่เราเตรียมไว้ให้เขานะคะการทานอาหารของเขาจะไม่ถูกขัดจังหวะไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะไม่ต้องหงุดหงิดแถมรู้สึกประทับใจไปด้วยนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เราก็ทำได้นะคะเดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์ในฐานะลูกค้าก็แล้วกันนะคะว่าเรารู้สึกประทับใจในกรณีไหนบ้างเนอะเวลาที่เราอยู่กับพนักงานเสิร์ฟนะคะอย่างเช่นเวลาที่มีเมนูร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วพนักงานบอกว่าระวังอาหารร้อนนะคะโอ้โหเขาใส่ใจเราจังเลยอะระวังจานร้อนระวังแก้วร้อนนะคะเพื่อลูกค้าจะได้ระวังตัวหรือว่า รายละเอียดบางอย่างในเมนูพิเศษอย่างเช่นเครื่องดื่มอันนี้ยังไม่ได้คนนะคะลูกค้าคนก่อนนะคะมันจะอร่อยมากขึ้นหรือว่าแนะนำลูกค้าว่าแบบเอ้ยคนก่อนดื่มนะคะหรือว่าซอสอันนี้ทานกับอันนี้ดีมากอันนี้แยกน้ำมะนาวแยกพริกเอาไว้ให้นะคะ ระวังก้างด้วยนะคะอะไรแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่เขาใส่ใจเราเราก็รู้สึกดีรู้สึกว่าเขาห่วงใยนะคะเรายิ่งเพิ่มความประทับใจแล้วก็สมมติถ้ามีอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดแล้วเรารู้สึกว่าเรา ฉันว่าฉันไม่โอเคฉันอยากจะ complain แต่เวลาที่เจอท่าทางแบบนี้การใส่ใจแบบนี้เราก็คิดว่าอย่าดีกว่างั้นเราไม่ complain ดีกว่าเดี๋ยวน้องเขาจะเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นด้านที่ดีในการทำงานการบริการนะคะข้อต่อไปก็คือเรื่องของความเรียบร้อยแล้วก็ความสุภาพค่ะ พนักงานเสิร์ฟควรจะต้องแต่งกายอย่างเรียบร้อยและสุภาพรวมถึงมีทักษะความเป็นระเบียบวินัยในการทำงานอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเรียบร้อยของการแต่งกายหรือว่ารักษาระเบียบวินัยในขณะทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะข้อต่อไปคือทักษะในเรื่องของความรับผิดชอบในการจัดการเงิน พนักงานเสิร์ฟเนี่ยเราไม่ได้แค่เสิร์ฟแต่เวลาที่ลูกค้าชำระเงินเรารับเงินเขามาเราต้องดูด้วยว่าเราไปดูไปจัดการบิลกับแคชเชียร์เนี่ยมันถูกต้องไหมแล้วเวลาทอนเงินลูกค้าเนี่ยทอนถูกต้องหรือเปล่านะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จำเป็น qualification ของพนักงานเสิร์ฟที่ควรจะมี ถ้าน้องๆมีทั้งหมดนี้ งานเสิร์ฟของน้องจะเป็นงานที่ perfect แล้วถ้าเราอยู่ที่อเมริกาเนี่ยทิปกระจายนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆนะคะ หน้าที่ของพนักงานเสิร์ฟก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะงานบริบทของที่ทำงานในแต่ละที่ เราก็ต้องศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตาม policy ตามนโยบายกระบวนการทำงานตามที่สถานประกอบการนั้นกำหนดเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะว่างานในแผนก F&B เนี่ยมันน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งทักษะในการทำงานนะคะ ใช้ทั้งศิลปะของการบริการใช้ใจในการทำงานด้วย ในการเสิร์ฟอาหารหนึ่งจานนั้นมีรายละเอียดที่มันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขั้นตอนที่เราต้องใส่ใจด้วยนะคะ ซึ่งหากว่าเราละเลยไม่เห็นความสำคัญ เราก็อาจจะนำพาร้านอาหารหรือว่าสถานที่ที่เราทำงานนั้นไปสู่วิกฤตได้ เพราะว่าลูกค้าก็อาจจะ complain ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะดีมากๆ ถ้าสถานประกอบการเองก็จะมีเรื่องของระเบียบต่างๆ ให้เรา ซึ่งแน่นอนว่าองค์กรที่พวกเรานั้นไปทำงานเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่ ๆ เขาก็จะมีแผนปฏิบัติการต่างๆนะคะ วิธีการทำงานต่างๆเนี่ยให้กับเราเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่า F&B เป็นงานที่น่าสนใจมากๆ วันนี้พี่จิ๊บพาน้องๆ มาเปิดอาณาจักร F&B เลยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยมีอะไรบ้างต้องทำงานยังไงงานคืออะไร วันนี้หลายๆ คนรู้จัก F&B กันมากขึ้นนะคะ น้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะสมัครในตำแหน่ง F&B นะคะ น้องๆ เรียนทางด้านสาขาของการจัดการโรงแรม การจัดการการบินหรือว่า Hospitality เนี่ยสามารถที่จะสมัครได้นะคะ งานตำแหน่งนี้เป็นงานที่ได้พบปะและพูดคุยกับลูกค้าแบบตรงๆ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษของน้องพัฒนาแน่นอน รวมถึงโดยมากแล้วตำแหน่งที่เป็น front of the house นั้นก็จะได้ทิปเป็นเงินพิเศษด้วยนะคะ น้องๆ น่าสนใจมากๆทีเดียว ใครที่อยากจะไปทำงาน F&B สมัครได้เลยวันนี้เลยนะคะที่ Line @IEE intern นะคะ @IEE intern นะคะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ที่โรงแรม The Ritz-Carlton Naples Florida กำลังรับสมัครน้องๆ F&B อยู่ และเราจะเดินทางกันไปทำงานนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะ น้องๆที่สนใจให้รีบสมัครนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาฝากกันนะ อย่าลืมนะคะ เรามีไลฟ์ในทุกๆวันเสาร์นะคะ ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube IEE Thailand อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ